สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยสิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ หก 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 กินเที่ยว Around the World on Tour และเฮียซงเล่งหงชวนเที่ยวสองเมืองดังที่เมืองปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ห้าวันสี่คืนในคอนเซปต์เที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายสไตล์เฮียซงเล่งหงในทริปพิเศษอย่างนี้นะครับครั้งนี้จัดขึ้นเพียงครั้งเดียวครับเราจัดทริปเดินทางทริปเดียวเที่ยวสองเมืองเลยทีเดียวครับที่เมืองปักกิ่งและก็เมืองเซี่ยงไฮ้ครับและที่กรุงปักกิ่งครับเราจะพาไปสัมผัสความอลังการของกำแพงเมืองจีนหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เขาว่ากันว่าถ้าหากมาถึงปักกิ่งไม่ได้มาปีนกำแพงเมืองจีนถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงละครับนอกจากนั้นครับเราจะไปชมความงามของพระราชวังฤดูร้อนอี้เหอหยวนครับของพระนางซูสีไทเฮาครับที่ถือว่าเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับต่อด้วยการนั่งรถไฟหัวจรวดไปเที่ยวเมืองเซี่ยงไฮ้ครับที่เมืองแห่งนี้ครับเราจะพาไปกราบพระพุทธรูปที่วัดหยกขาวเพื่อความเป็นสิริมงคลครับพร้อมชมความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมในมุมต่างๆและสนุกสนานกับช็อกโกแลตแฮปปี้แลนด์ที่เขาเนรมิตผลงานศิลปะต่างๆที่ทำมาจากช็อกโกแลตครับและในทริปนี้เรื่องอาหารการกินก็พิเศษแน่นอนอิ่มอร่อยกับเมนูสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นเป็ดปักกิ่งร้านต้นตำรับที่เปิดมากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีฆ่าเป็ดมาแล้ว สองแสน กว่าล้านตัวที่ร้านเฉือนชี่เต๋อครับและนอกจากนี้ครับเฮียซงเล่งหงจะพาไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่ร้านดังเรียกได้ว่าเป็นร้านดังระดับหกดาวครับชื่อว่าร้านโกลเด้นจากัวครับที่เมืองเซี่ยงไฮ้แห่งนี้ครับและนี่ครับคือทริปที่เฮียซงเล่งหงและกินเที่ยว Around the World จัดขึ้นชวนท่านผู้ชมที่รักไปเที่ยวด้วยกันครับกับทริปปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ครับ สนับสนุนการเดินทางโดย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่าน หาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย แม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ งานโต๊ะแชร์งานวันเกิด หรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับ โทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า เรากลับมาพูดคุยกับครูหนึ่งตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยกันต่อครับครูหนึ่งครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราละ
ครับ ครับ
ผมมักจะถามแขกรับเชิญที่มีสไตล์ที่มาออกรายการผม
ครับ
ทุกคนเลยนะ ฝันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องราวของหุ่นกระบอกไทย ซึ่งเป็นสไตล์ของคุณเนี่ย
<laughs>
ฝันอะไรต่อไปครับ
โหฝันผมง่ายๆมากผมอยากจะทำหุ่นกระบอกไทยไปเรื่อยๆคือคือผมกลัวใจผมเองเหมือนกันนะว่า
อืม
พรุ่งนี้ผมจะไม่ทำหุ่นกระบอกไทย
เฮ้ย
กลัว
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คนเรามันว่ากันไม่ได้นะ
อาจจะไปเลิฟอย่างอื่นก็ได้นะ
พระยังสึกได้พระยังสึกได้เลยใช่ไหม <laughs> คือใจจริงเนี่ยผมผมมักจะบอกกับคนอื่นเสมอไปว่าตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจ
<laughs> ครับ
ผมจะทำหุ่นกระบอกไทยไปเรื่อยๆ
อืม
ใครจะด่าว่าผมเชยล้าสมัยไงเรื่องของกู
อืม
ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้ฝันผมผมอยากจะทำโชว์หุ่นทุกๆปีให้กับคนได้ดูกัน
ครับ ครับ
อยากจะสอนคนไปเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะมีแรงไปจนถึงเมื่อไหร่ฉะนั้นคือฝันผมง่ายๆมากมันคือคือสิ่งที่ผมเป็นอยู่
ครับ
คือผมสิ่งที่ผมทำอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างคืออยากให้อยากเห็นคณะหุ่นในเมืองไทยหลายๆคณะ
ครับ
มากขึ้นอยากให้เห็นคนที่ทำหุ่น มีใจที่ตรงกัน
ครับ
อย่าหวง อย่าแหนอย่างงกเพราะยิ่งยิ่งหวงยิ่งสาบสูญนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเราจะไป
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นคุณจงจงทำตัวให้เป็นประโยชน์มากที่สุดฉะนั้นเนี่ยความฝันของผมตรงๆง่ายๆอยากทำไปเรื่อย
ที่สำคัญผมว่าอยากให้ผู้ใหญ่ ของบ้านของเมืองเราหรือแม้แต่บริษัทห้างร้านต่างๆนะ
ๆอืม
อยากจะให้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรมเหล่านี้ที่เราต้องสืบสานกันต่อไป
ครับ ใช่ใช่
หาเงินเอาเงินที่เรามีสนับสนุนเขาเยอะๆ
สาธุ
<laughs>
<laughs> สาธุ
เอาละครับ ก่อนที่จะปิดรายการเราเนี่ยก็ขอพูดย้ำอีกทีเกี่ยวกับกิจกรรมหรืองานที่คุณหนึ่งเนี่ยจะจัดขึ้นมา
ครับผม
ในเร็วๆนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
อืม ปีนี้เป็นปีที่พิเศษแล้วเป็นปีที่หลายๆคนบอกว่าผมบ้ามากนะว่าทำไมเอาเงินที่เก็บอยู่เนี่ยไปทำอะไรที่มันไร้สาระมากผมมักจะบอกว่า
อืมครับ
เฮ้ยคนเรามันมีมีวิถีทางซึ่งแตกต่างกันมึงทำอะไรมึงก็ทำไปสินี่คือหุ่นกระบอกก็จะทำอ่ะ
อ่า อ่า
ถึงแม้ว่ามันจะเสียตังค์แต่ทำแล้วมันมีความสุขเว้ยปีนี้ก็เลยคิดว่าจะทำเออไม่ใช่คิดว่าทำแล้วนะครับคือทำหุ่นกระบอกไทยเรื่องพันท้ายนรสิงห์
ครับ
The Musical
ครับ อืม
ทุกคนงงเฮ้ยจะเป็น The Musical ยังไง ก็คือเรามีการปรับเปลี่ยนหุ่นกระบอกไทยของเราซึ่งเป็นแบบโบราณราชประเพณีซึ่งเป็นดนตรีไทยทรงเครื่องสวยๆเนี่ย
ครับ
ทำให้หุ่นกระบอกไทยตัวนี้สามารถที่จะลืมตาอ้าปาก ได้มือไม้กำได้เหมือนคนได้มากที่สุด ฉากหนึ่งฉากที่คุณเห็นตั้งแต่ต้นจนจบอันนี้จะไม่ใช่หนึ่งฉากแล้วนะจะเป็นหมู่บ้านเรือนไทยริมคลอง เรือพระยุหยาตราทางชลมารคของพระเจ้าเสือ เราสร้างมาถ้าบอกว่า The Musical ที่คนเล่นแบบไหนหุ่นกระบอกไทยเป็นแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าคนที่เล่นเป็นหุ่นกระบอกไทย
ขนาดนั้นเลย
เพลง เพลงแต่งใหม่นะครับได้ได้รับเกียรติจากคุณเจี๊ยบวัฒนาคุณฟอร์ดศพชัยแต่งแต่งเพลงใหม่ทั้งหมดซึ่งเพลงไพเราะจับใจมากจริงๆผมอยากจะทำเรื่องพันท้ายนรสิงห์มานานแล้ว
ครับ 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 ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำไม่รู้ใครจะว่าผมบ้าหรือเปล่านะผมอยากทำให้กับในหลวง
ครับ
อยากทำเทิดพระเกียรติในหลวง
ครับ
มากที่สุดที่ผมจะทำได้และอยากทำให้คนไทยเนี่ยเห็นความจงรักภักดีเห็นความซื่อสัตย์ของหน้าที่
อืม
การเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตั้งใจที่จะทำ
<laughs> ครับผม ตั้งใจทำจริง
สุดท้ายก็เลยทำเรื่องพันท้ายนรสิงห์ The Musical ขึ้นมา วันแรกเนี่ยคิดว่าคงคงทำไม่ไหว
ครับ
โชคดีที่มีอาจารย์สุรพลวิรุณรักษ์บอกว่ามึงอยากทำเรื่องอะไรผมก็เลยเล่าให้เขาฟังถ้าบอกว่า
ครับ
เฮ้ยสภาวิจัยแห่งชาติอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งให้กับทางเองนะแต่อาจจะไม่น้อย
อืม ครับ
หรืออาจจะไม่มากไปสำหรับคนบางคน
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สภาวิจัยอยากจะอยากจะได้รับคือองค์ความรู้ของการทำหุ่นกระบอกไทยเรื่องพันท้ายนรสิงห์การพัฒนาหุ่น เป็น paper เลยเพื่อจะให้กลับคืนสู่สังคม
อ่า
ก็เลยรับปากกับอาจารย์ว่าผมทำให้แต่ว่า paper นั้นผมจะเขียนเป็นเป็นภาษาวิชาการได้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้แต่มั่นใจแต่ตั้งแต่ว่าตั้งแต่วินาทีแรกของการทำจนการแสดงสุดท้าย ทุกอย่างจะอยู่ในเล่มนี้หมดทั้งภาพทั้งเนื้อหา
ครับ
ให้คนได้เรียนรู้กันทั้งประเทศและสำคัญพิมพ์หนังสือแจกด้วย
อืม
บ้าขนาดไหน
อือหื
<laughs> ได้เงินจากสภาวิจัยแห่งชาติมาส่วนหนึ่งจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมส่วนหนึ่ง
อ
ได้การอนุเคราะห์จากกระทรวงวัฒนธรรมเรื่องหอประชุมซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากที่จะแสดงเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็เงินส่วนตัวของพวกเราที่เราเก็บกันมา
ครับ
แล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆรอบด้านทั้งฝ่าย
ครับ
Production House การทำแสงสีเสียงต่างๆทุกคนพอรู้ว่าหนึ่งจะทำเรื่องพันท้ายนรสิงห์ The Musical เทิดพระเกียรติในหลวงปุ๊บทุกคนบอกว่าขอทำฟรี
อ่า
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งคิดว่าคงเป็นสิ่งที่หนึ่งสร้างมา สิบหก ปีที่ที่ผ่านมา
อ่า ครับ
เราพิสูจน์ให้เขาให้เขาเห็นได้แล้วว่าสิ่งที่เราทำคือการให้โดยแท้
ครับ
คือการที่เราไม่ได้หวังผลอะไรทั้งสิ้นเพราะการแสดงทั้งหมดห้ารอบที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นการแสดงฟรีด้วย
อือหือ
นะฮะ
แล้วงานดีๆอย่างนี้จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่
ครับจะจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีนี้นะฮะ
ครับ
ทุกคนก็สามารถจับจองบัตรได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทุกอย่างฟรีหมดนะครับนอกจากการแสดงแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นขั้นตอนของการทำงานซึ่งจัดเป็น exhibition อยู่ด้านหน้าหอประชุมเต็มร้อย ว่าเขาทำอย่างไรเชิดอย่างไร องค์ประกอบเป็นอย่างไร สุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เป็นการอบรม ดูเบื้องหลังของการผลิตหุ่นกระบอกไทยพันท้ายนรสิงห์ The Musical ทั้งหมด ไม่เป็นความลับเลยฮะ เพราะเราต้องการทุกอย่างเนี่ยกลับคืนสู่สังคมให้หมด อยากให้มีหุ่นคณะมากขึ้น ใครที่มองว่าเราเชิดเป็นดี ช่วยทำให้ดีกว่าเราหน่อย
อืม
เราได้ลองผิดลองถูกมาให้คุณแล้ว ถามว่าพันท้ายนรสิงห์มันจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เราตอบไม่ได้
ครับ
แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ที่คนคนหนึ่งที่มีมันสมองเท่านี้จะทำได้
ครับ
และผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้คนไทยรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ต้องขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศนะ
ครับผม
ที่อาจารย์เนี้ยได้ทำเรื่องราวดีๆเรียกได้ว่าอนุรักษ์สิ่งที่เรียกว่า ดีๆที่อยู่คู่ประเทศไทยไปตราบนานเท่านานนะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์ของเฮียซ้งเล่งหงเป็นไงบ้างครับเชื่อหรือยังว่าแขกของเราทุกคนที่มาออกรายการนี้มีสไตล์แน่นอนที่สำคัญครับผมบอกได้ว่า ตัวจริงแล้วก็ทำเพื่อสังคมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับครูหนึ่งนะครับจากตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยนะครับ
ครับ
ที่สละเวลามาเล่าเรื่องราวของตัวเองแล้วก็เล่าเรื่องราวกับฝันของตัวเองในวันข้างหน้าเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะต้องไปกับงานนี้ให้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาสัมภาษณ์ครูหนึ่งตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยนะครับสำหรับเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครูหนึ่งมากๆครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในสังคมไทยเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีครูหนึ่งคนอย่างครูหนึ่งเนี่ย วัฒนธรรมหรือศิลปะซึ่งเป็นหุ่นกระบอกไทยเราเนี่ยผมว่าวันหนึ่งก็จะสูญหายไป แต่ครูหนึ่งเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็สะสมความรู้ต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมานำมาถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลังครับและครูหนึ่งก็ยังอายุน้อยอยู่สามารถจะให้ประโยชน์แก่ประเทศชาติได้มากมายครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวงานซึ่งครูหนึ่งจะจัดขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าการอนุรักษ์เรื่องราวของหุ่นกระบอกไทยซึ่งตั้งใจทำด้วยใจมันจะอยู่คู่กับประเทศไทยไปตราบนานเท่านานถ้าหากว่ามีคนสนใจหรือมีคนดูที่ไปดูในงานที่ครูหนึ่งจัดขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยจะมีเรื่องราวของวัฒนธรรมอยู่คู่กับไทยตลอดไปเพราะว่ามีคนอย่างครูหนึ่งซึ่งเป็นคนมีสไตล์จริงๆครับ